ที่ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ นายนพดลมามากในอำเภอลาดยาว เป็นประธานในการประชุมป้องกันและแก้ไขปัญหาการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งในขณะนี้อำเภอลาดยาวอยู่ในระหว่างการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ในพื้นที่ จึงได้มีการจัดประชุมเพื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยในที่ประชุมได้ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านออกประชาสัมพันธ์ให้กับลูกบ้านของตนให้ติดตามข่าวจากกระทรวงสาธารณสุขและให้ปฏิบัติตามคำแนะนำที่ถูกวิธีเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ภัคพล ครองศิลป์รายงาน